ไปสวดมนต์กันค่ะทุกคน วันนี้ครูชวนทุกคนมาเติมพลังบุญด้วยการสวดมนต์กันค่ะ หลายคนก็อาจจะทำสิ่งนี้อยู่แล้ว ครูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าเรื่องการสวดมนต์คือการทำน้อยแต่ได้เยอะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
เพราะ
คือพลังงานที่เรามองไม่เห็น อะไรก็ตามที่เราคิดดี
อะไร
พูดดีทำดีสิ่งนั้นย่อมก่อให้เกิดผลดีกับเราเสมอ
สิ่ง ก็
เหมือนทุกวันค่ะ ขึ้นมาสวดมนต์กับน้องขนมปังเหมือนเดิมเองก็กำลังนำพาให้ลูกสาวมีความคุ้นชินกับการสวดมนต์มากขึ้นเพราะสิ่งนี้จะทำให้เขามีสติ
ครู ได้ เพราะ
รวมทั้งตัวครูด้วยสวดมนต์ที่ครูสวดเป็นประจำก็เล่มนี้ล่ะค่ะบทในหนังสือเล่มนี้ครูรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ
หนังสือ หลาย
ไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานอัญเชิญเทวดาและขอพรพระ หรือว่าบทกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นบทไหนบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความตั้งใจจริงของเราในการลงมือทำนะคะมาอีกทีขนมปังก็หลับแล้วค่ะส่วนใครที่อยากได้หนังสือสวดมนต์จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ
หัน ส่วน